หลายคนนะครับถามเรื่องของบ้านอินทามระ 3 วันนี้ก็เลยพามาเปิดบ้านให้ดูเลยครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าสภาพบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านยังอาศัยอยู่ดังนั้นจะมีของใช้ส่วนตัวด้วยนะครับ ส่วนแรกครับในส่วนของที่จอดรถนะครับ จากปากซอยตรงนี้ที่เราเดินเข้ามานะครับ เมื่อกี้ นะครับ พอเราเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้หน้ากว้างอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ 6 เมตร จริงๆแล้วมันสามารถจอดรถได้ 2 คัน ถ้าเราเอารั้วตัวนี้ออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอารั้วออกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยหน้าบ้านจอดได้อยู่แล้ว 1 คันนะครับ กว้าง 6 เมตร ลึกเข้ามาถึงประตูตรงนี้ 6 เมตรนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 5 เมตร ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการเคลียร์ของตรงนี้ออกก็จะสามารถจอดรถได้อีก 1 คัน ประตูเข้าบ้านนะครับ จริงๆแล้วสามารถเข้าได้ 2 ประตูเนาะจะมีประตูห้องครัวแล้วก็ประตูตรงห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่นี่ต้องบอกว่าใช้ทำสำหรับเป็นสำนักงานหรือว่าเป็นออฟฟิศมาก่อน ดังนั้นก็เลยจะมีของที่ค่อนข้าง ไม่ใช่เป็นของในบ้านนะเนาะนะครับตรงโซนนี้นะครับเป็นโซนที่อยู่ตรงใต้บันไดนะครับ แต่ว่าทำเป็นห้องครัว นะครับ มีพวกตู้เย็นมีชั้นวางของต่างๆนะครับ ส่วนเราเดินทะลุออกมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น โซนของห้องทำงานนะครับ นี่ห้องทำงานตรงนี้มีฝ้าหลุมมีอะไรมีติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยถ้าเรามองออกไปด้านหน้าตรงนี้ก็คือประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งที่เป็น ห้องรับแขกเดิมนะครับ เมื่อเราเดินมาถึงด้านในนะครับ ตรงนี้จะมีประตูซึ่งจะสามารถเดินทะลุไปยังโซนด้านหลังได้ แต่ตอนนี้ปิดตายไว้เพราะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเขามีการ ทำห้องใหม่กลายเป็นห้องนอนนะครับ ก็เลยปิดประตูนี้ไว้ไม่ได้ใช้ ชั้นล่างตรงนี้ เราเข้ามาในโซนหลังบ้านเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ มีห้องนอน 1 ห้องนอนใหญ่ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ติดแอร์ไว้แล้วนะครับ นี่เป็นห้องน้ำ ครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้าง นะครับทะลุไปด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนอีกเหมือนกันนะครับ ติดแอร์ไว้แล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยทำให้คนงานที่ทำงานอยู่ที่บ้านเนี้ยพักอาศัยทำให้มีห้องนอนเยอะมากข้างล่างมี 3 ห้องนอนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ชอบหรือว่าอยากจะดัดแปลงกลับให้เป็นบ้านเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้เป็น ผนังเบาทั้งหมดนะครับ สามารถทุบได้นะครับ เอาทุบออกหมดเลยตรงนี้มันจะกลายเป็นห้องครัว แต่ก่อนมันคือห้องครัว นะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นส่วนหลังบ้านนะครับ ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน ตรงนี้ เป็นกำแพงบ้านเดิมนะครับ จะแข็งๆแต่ถ้าเกิดตรงนี้ เป็นกำแพงบ้านเดิม แต่ว่าตรงนี้ นี่คือประตูที่เห็นเราเห็นตรงหน้าบ้านตะกี้นะครับ มันเดินทะลุตรงนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดเอาไว้ แต่สมมุติว่าคนที่มีไอเดียอยากจะ modify บ้านก็สามารถทำได้นี่ถ้าเกิดมองเข้าไปตรงนี้ ห้องนอนนี้ นี่คือกำแพงบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตรงนู้นก็จะเป็นกำแพงบ้านเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งนี้ เป็นกำแพงบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ คือเชื่อมไปยังห้องนอนที่อยู่ห้องข้างหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 ของบ้านอินทามระนะครับ อันนี้คือมุมที่มองออกมา จะเห็นตรงสะพานควาย เห็นธนาคารออมสินตึกใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงโซนด้านหน้าตรงนี้ ก็จะมีเมทัลชีทที่ทำใหม่เอาไว้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้จริงๆก็คือ modify ได้ไประดับหนึ่งแล้วแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เรียบร้อยในสำหรับสายตาบางท่านนะครับ ก็สามารถมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นระเบียงนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในห้องนอน นี่ในส่วนของโซนที่เป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ที่ตรงนี้ทางเจ้าของเคลียร์ บ้านเอาไว้ให้หมดแล้ว ตรงนี้ในห้องนี้นะครับ บางห้องอาจจะยังรกนิดนึง แล้วก็ไปดูอีก2ห้องที่เหลือครับ ขึ้นมาจากโถงบันไดตรงนี้นะครับ มาถึงชั้น2 จะมีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนอนใหญ่อีกห้องนึงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ยังมีของอยู่บางส่วนนะครับ ตรงนี้ซึ่งด้านหลังข้อดีของห้องนี้ก็คือว่ามีระเบียงหลังบ้านนะครับ ระเบียงหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นที่ตากผ้าหรือว่าเป็นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วย นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของระเบียงหลังบ้านนะครับ เห็นไหมครับว่ากว้างแล้วก็ยังมีตากผ้าได้ราวตากผ้าอยู่ตรงนี้ราวหนึ่ง นี่ครับก็พาไปทัวร์บ้านเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็มีไอเดียที่อยากจะมารีโนเวทบ้านหลังนี้นะครับ ก็แนะนำเลยว่าทำเลดีมากนะครับ อยู่ตรงอินทามระซอย 3 นะครับ ใกล้กับ BTS สะพานควายนะครับ เพียงแค่นิดเดียวเลยนี่เดินจากในซอยนี้มานิดเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะขอนัดชมบ้านนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาที่ Inbox บ้านดีดลใจได้เลยนะครับ